สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากช่อง YouTube อาจารย์พิรชัด ท่านได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ ชาวกกอกในระยะนี้มีตำรวจมาพบนำหมายศาลมาให้ ซึ่งหมายนี้ก็คือพยานหมาย ก็ตรวจดูหมายให้ดีนะครับว่า เขียนว่าอย่างไร จะต้องกำหนดในการเดินทางไปเป็นพยาน หมายอย่างไร ฝ่ายไหน วันที่เท่าไหร่ ก็ทำความเข้าใจให้ดี หรือถ้าสงสัยก็สอบถามทนาย ได้อย่างนี้แล้วต้องเตรียมตัวอย่างไง ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ไปให้ความเห็นในวันนั้นศาลท่านจะมีคำถามอย่างไร ซึ่งก็ไม่ต้องไปตกใจ ถือว่าให้เกียรติเรื่องนี้ด้วย ส่วนบางคนที่พยายามเข้าใจว่า ใครให้การอย่างไรมาก่อนนั้น อันจะเป็นประโยชน์ของฝ่ายโจทก์หรือเปล่า มีคนบอกว่าไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงความเห็น ไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ซึ่งหลายคนก็ยังงงๆอยู่ แสดงว่าเขาไม่เคยไปให้การอะไร อันเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายโจทก์ด้วยซ้ำหรือเปล่า ดังนั้นเรื่องนี้ให้ท่านมั่นใจว่าไม่น่ามีอะไร น้องมนโอมก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ก็ไปตามวันเวลา ซึ่งศาลท่านก็จะมีวิธีการสอบถาม ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลย ก็ตอบไปตามความเห็น ถ้าเราไม่รู้ก็ตอบไปว่าไม่รู้ ซึ่งทางฝ่ายโจทก์จะทำการสืบก่อน ได้ข่าวว่าเดิมทีมี 61 ปาก หรือมีมากกว่า 60 ปาก ซึ่งต้องนัดสืบอยู่หลายผลัด น่าจะประมาณ 18 ผลัด ดังนั้นการได้หมายศาลพยานหมายในครั้งนี้ ก็ดูเวลาให้ดีว่าเราจะได้ไปวันไหนอย่างไร หลังจากสืบพยานฝ่ายโจทก์เสร็จสิ้นลง คิวต่อไปก็จะเป็นฝ่ายจำเลยที่จะต้องสืบพยานต่อไป คดีอาญาศาลจะให้ความสำคัญที่พยานฝ่ายโจทก์ถ้าไม่น่าเชื่อถือก็ยกฟ้องเลย ขอให้มั่นใจว่าลุงพลไม่ใช่ผู้ร้าย หลักฐานพยานบุคคลที่ปรากฏก็ยืนยันว่าน้องหายก่อน 9 โมง ลุงพลอยู่ในสวน จุดแข็งของเรื่องนี้ น้องหายก่อน 9 โมง ก่อนไฟดับ มีคนรับรองว่าลุงพลอยู่ในสวน ถ้าจะต่อสู้ในเรื่องของหลักฐานหลัง 9 โมงไป มันก็น่าสนใจ เพราะน้องหายก่อน 9 โมง จะว่าลุงมาอุ้มน้องหลัง 9 โมง ซึ่งมันต้องมีฝ่ายหนึ่งโกหกคำโตมาก ซึ่งคดีนี้เป็นคดีพิเศษที่ไม่มีประจักษ์พยาน ขอบคุณแฟนคลับ FC สำหรับทุกการติดตามรับชมค่ะ